แห่งนี้นะคะ เราจะเข้าสู่การซักซ้อมความเข้าใจ ในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในวันนี้ เป็นอย่างยิ่งนะคะ ในวันนี้เองแม้ว่าเราจะไม่ได้รับเครื่องราชต่อหน้าพระพักตร์พระองค์เองจริง แต่การรับหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ก็เป็นพิธีการสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญและ กระทำเสมือนจริงค่ะ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จึงขอซักซ้อมความเข้าใจ ในกำหนดการที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้ทุกท่านได้ปฏิบัติไปด้วยกันนะคะ อีกสักครู่ค่ะ เวลาที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานจะเดินทางมาถึงที่นี่เวลา 9:30 น.นะคะ แล้วท่านผู้บริหารก็จะลงไปรับท่านที่หน้าตึกค่ะ นำขึ้นสู่ห้องประชุมแห่งนี้นะคะ เมื่อทางทีมงานได้ส่งสัญญาณว่าท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วและกำลังเข้ามาสู่พิธีค่ะเราทุกคนอยู่ในความสงบนะคะท่านมาเดินอยู่บริเวณหน้าประตูค่ะเราจะมีเพลงมหาฤกษ์เปิดขอให้ทุกท่านลุกขึ้นยืนตรงเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานค่ะ เมื่อประธานเข้ามาณห้องประชุมแห่งนี้ เพลงมหาฤกษ์จบลงท่านนั่งลงเราทุกคนนั่งณตอนนี้ยังไม่ต้องทำความเคารพนะคะเมื่อประธานนั่งสักครู่พิธีกรนำเข้าสู่พิธีการ แล้วจะต่อด้วยเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ท่านเดินมาถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์และประจำจุดเพื่อที่จะพระราชทานเครื่องราช ในระหว่างนั้นเมื่อท่านลุกขึ้นไปเพื่อทำพิธีเราทุกคนลุกขึ้นยืนนะคะท่านที่นับถือศาสนาพุทธพนมมือเมื่อตอนที่ท่านถวายความเคารพพระพุทธรูปท่านที่นับถือศาสนาอื่นยืนด้วยความสงบค่ะ และจนกว่าท่านจะประจำที่ เรียบร้อยพวกเรายังคงยืนอยู่และพิธีกร จะให้สัญญาณว่าทำความเคารพท่านประธาน ทุกคนโค้งคำนับและนั่งลงนะคะหลังจากนั้น วันนี้ค่ะท่านผชชสจะทำหน้าที่เป็นผู้กล่าวรายงานให้กับท่านประธานนะคะ ท่านผชส รายงานเสร็จก็จะเป็นขานชื่อผู้เข้ารับเครื่องราชตามลำดับ ขอโทษค่ะ ซึ่งตอนนี้ทุกท่านได้นั่งตามลำดับ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาซักซ้อมถึงวิธีการกันค่ะ ก่อนอื่นขอต้นแบบของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเพื่อแสดงวิธีการทำความเคารพในแต่ละขั้นตอนว่าต้องทำอย่างไร ไม่นะคะเราไปยืนอยู่หน้าแล้วก็เท้าแนบกันเลยแล้วก็ยื่นมือออกไป นี่คุณปัดอยากจะให้ดูว่าเท้าติด อีกครั้งออกใหม่ค่ะ ตอนที่ไปยืนอยู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อที่รับเครื่องราชเท้าชิดกันนะคะไม่ก้าวอยู่พร้อมกับยื่นมือออกไป ขณะที่รับเครื่องราชแล้วเครื่องราชจะต้องอยู่เหนือระดับสะเอวตลอดเวลานะคะเมื่อกลับมาที่นั่งเช่นกันก็ถืออยู่ในระดับที่ เหนือสะเอวตลอดเวลาไม่วางกับพื้นไม่วางในที่อื่นนะคะอันนี้คือขั้นตอนที่ขอความร่วมมือทุกท่านได้ปฏิบัติเพื่อความเรียบร้อยทีนี้เรามาสาธิตวิธีการทำความเคารพในแต่ละจุดค่ะขอเชิญนายแบบและนางแบบ ดำเนินการสาธิตได้ตามขั้นตอนเลยค่ะเชิญค่ะ นายแบบลืมคำนับทีหนึ่งเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะคะตื่นเต้นอันนี้เอาใหม่เดี๋ยวเราได้เดิน10 รอบถ้าเป็นต้นแบบไม่ดีเนี่ยถือว่าเป็นความผิดของต้นแบบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาใหม่ตอนนี้นางแบบตื่นเต้นขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนางแบบนายแบบหน่อยสิคะอ่ะอีก5รอบ เชิญค่ะ จะเห็นว่าจุดแรกของวันนี้นะคะคนที่เป็นต้นแบบจริงๆก็คือท่านสสอจากเขาพนมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านสสอเขาพนมทำเป็นอย่างไรเราดูเป็นตัวอย่างและต่อด้วยผอ.ด้วยมาเป็นทีมผู้บริหารสูงสุดของเขาพนมจะเป็นต้นแบบเดี๋ยวอีกสักครู่เราเอาจริงเลยนะคะตอนนี้ต้นแบบอีกหนึ่งรอบโดยไม่ผิดพลาดนะจ๊ะไม่ต้องตื่นเต้นค่ะสบายๆให้รู้ว่าเราคือคนดีเราคือคนที่มีเกียรติเราคือคนที่ได้ทำคุณงามความดีและวันนี้ทุกคนควรจะได้ร่วมแซ่ซ้องสรรเสริญความดีของเราเพราะฉะนั้นให้ภาคภูมิใจในความเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ โอเคได้ค่ะเอานี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ อีกครั้งนะคะ เชิญค่ะ เจมจุดแป๊บ เจมหยุดที่จุดสีแดงแป๊บหนึ่งอันนี้จะเป็นจุดแรกของการยืนเดี๋ยวท่านพิพัฒน์จะเป็นคนแรกที่ยืนตรงจุดนี้และพอเมื่อ ท่านรองได้กล่าวรายงานเสร็จแล้วก็บอกว่าเชิญท่านผู้ว่า พระราชทานเครื่องราชดังรายนามต่อไปนี้นะคะพิธีกรก็จะเริ่มขานท่านแรกเลยค่ะ พิพัฒน์พุทธโรท่านจะอยู่ที่จุดนั้นและขึ้นไปตามลำดับครับเจมส์เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือสำหรับนางแบบไหนแบบหน่อยค่ะขอบคุณมากค่ะสวยงามมากค่ะทีนี้เราจะซ้อมจริงสำหรับแถวแรกกันสักครั้งดีไหมคะเพื่อลดความตื่นเต้นจากประสบการณ์ที่ได้จัดงาน มอบเครื่องราชมา2 ครั้งพบว่าแม้นดูจะระยะเวลาสั้นแต่ด้วยความทรงคุณค่าของพิธีเกิดอาการตื่นเต้นมีการเซโรงังเล็กน้อยโดยเฉพาะผู้หญิงถ้าส้นสูงนะคะอาจจะปักหลักไม่ดีเกิดอาการเซได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองกันสักนิดหนึ่งเรามาสมมุติกันว่าอ่ะนิดนึงก่อนเดี๋ยวอีกครั้งนะคะเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประธานเดินทางมาถึงพิธี ตรงหน้าห้องประชุม สัญญาณเพลงมหาฤกษ์ขึ้นทุกท่านลุกขึ้นยืนตรง เพื่อต้อนรับท่านประธาน ท่านประธานมายืนอยู่หน้าตำแหน่งที่ท่านจะนั่ง สักครู่เมื่อเพลงมหาฤกษ์จบลง ท่านนั่งลง เราทุกคนนั่ง ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องทำความเคารพนะคะ และเมื่อเข้าสู่พิธีการ พิธีกรนำเข้าสู่ พิธีแล้วนะคะ เชิญท่านผู้ว่าขึ้นไปจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เราทุกคนลุกขึ้นยืนพร้อมกับที่ท่านเดินไปนะคะ เมื่อท่านถวายความเคารพพระพุทธรูป พุทธศาสนิกชนพนมมือไหว้ไปด้วยกันนะคะ และเมื่อท่านเดินมายังพระบรมฉายาลักษณ์ทำความเคารพเสร็จ ท่านจะไปยืนประจำตำแหน่งเพื่อที่จะทำพิธีพระราชทาน ท่านหันหน้ามาทางนี้ทุกคนเรายังคงยืนอยู่ และพิธีกรจะแจ้งว่าทำความเคารพประธาน เราทุกคนโค้งคำนับและนั่งลงนะคะ นี่คือในขั้นตอนก่อนหน้า เสร็จแล้วเมื่อ ท่านรองโดยวันนี้ท่านพยศจะกล่าวรายงานจะลงท้ายด้วยว่า เชิญท่านประธานได้พระราชทานเครื่องราชดังรายนามต่อไปนี้ ทางพิธีกรก็จะเริ่ม ถ้าผู้คุมแถวคะเอาจริงเลยค่ะ ครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อความสวยงามอีกสักครั้งนะคะ เมื่อตอนเอางานหนึ่งทางเลขาข้างบนบอกว่าเพื่อให้เกิดความสวยงามตอนที่จังหวะตรงเนี้ยนิดนึงปุ๊บ มีจังหวะนิดนึงหายใจเฮือกนึงเพื่อให้ช่างภาพได้เก็บภาพได้สวยงามนะคะเสร็จแล้วเครื่องราชนะคะโทษค่ะเดี๋ยวเขาจะวางเพื่อให้เราจับได้สวยอย่าลืมนะคะครุฑจะต้องอยู่ด้านบนช่วยสังเกตของตัวเองด้วยแล้วก็ถืออยู่อย่างนี้เหนือสดับ ระดับสะเอวตลอดเวลานะคะ แล้วก็เดินกลับไปสู่ที่นั่งอย่างไวโดยเฉพาะคนสุดท้ายเพราะคนสุดท้ายเนี่ยจะจบงานแล้วเราจะต่อเนื่องด้วยขออนุญาตค่ะกลับมาอีกทีนะคะก่อนที่จะซ้อมจริงขอบคุณค่ะท่านสอ เมื่อเราเสร็จสิ้นคนสุดท้ายก็คือ นางสาวคันธุลีคิดรอบรบกวนยกมือนิดนึงค่ะ โอเคน้องจะอยู่ฝั่งตรงนี้เพราะฉะนั้นพอน้องรับเป็นคนสุดท้ายปุ๊บน้องรีบเดินไปประจำตำแหน่งเพื่อที่ เราจะเชิญท่านประธานมาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์อีกครั้งหนึ่งและพวกเราก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะถวายความเคารพเป็นการเสร็จสิ้นพิธีรับพระราชทานในวันนี้แล้วเราจะเข้าสู่การถ่ายรูปหมู่ด้วยกันซึ่งวันนี้เราได้มีการจัดลำดับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยรวดเร็วนะคะท่านจะได้ไม่ต้องยืนนานเพราะท่านยืนตั้งแต่แรกจนจบงานแต่เพื่อให้พวกเราได้รับเกียรติและเป็นภาพประทับใจครั้งหนึ่งที่ถ่ายกับท่านประธานและผู้บริหารของเราค่ะเราจะจัดชุดเพื่อไปถ่ายรูปชุดละ14ท่านนะคะโดยที่จะมีท่านผู้ว่ามีท่านรอง3ท่านยืนฟิกอยู่ประจำตำแหน่ง ผู้เข้ารับเครื่องราช4ท่านแรกขึ้นบนเวทีขนาบข้างสองข้างฝั่งละ2และมี10ท่านที่จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เราได้มาร์กจุดไว้แล้วไหมคะ เราจะยืนตรงนี้นะคะด้านหน้า พยายามประชิดที่ไอ้ผนังนิดนึงเพื่อตากล้องจะได้เก็บภาพเราให้สวยงามอยู่ในเฟรม background ด้านหลังนะคะ อย่าลืมนะคะ4ท่าน2ท่านแรกเดินปุ๊บมาฝั่งนี้ค้อมตัวเพราะมันต้องผ่านหน้าท่านอย่างไรก็ตามค้อมตัวเพื่อมายืนฝั่งนี้2ยืนฝั่งโน้น2 10ท่านอยู่ด้านล่างรบกวนจัดระเบียบเพื่อความสวยงามท่านที่สูงไม่มากอยู่ด้านในท่านที่สูงกว่าอยู่ด้านข้างตรงนี้เรามีเวลาจัดการได้แต่ดังด้วยความสุภาพเรียบร้อยไม่พลุกพล่านแต่เพื่อความสวยงามนะคะทางตากล้องซึ่งเป็นมือโปรบอกว่าเรื่องนี้จัดการได้เพราะฉะนั้นเพื่อภาพที่สวยงามเราฝากด้วยเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะโอเคไหมคะท่านสอมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะโอเคทีนี้เมื่อสักครู่ค่ะ คำกล่าวรายงานจะจบลงที่ว่า นะคะคำกล่าวรายงานของท่านรองจะจบที่ว่าเพื่อเป็นเกียรติและสิริมงคลแก่ข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการขอกราบเรียนเชิญนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังรายนามต่อไปนี้ ผู้คุมแถวคะณตอนนี้พวกเราแถวแรกต้องยืนแล้ว โอเคไหม จริงๆตรงนี้ต้องไปก่อนตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เอาใหม่นะไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่ารู้กัน ตรงนี้สมมุติว่ารู้จังหวะแล้วท่านจิมและทุกท่านค่ะเดินตามไปเลยค่ะท่านจิมอยู่ที่จุดแดงจุดแรกเลยค่ะ และท่านต่อไป ยืนต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นแถวที่สองก็รู้เลยนะคะเมื่อ ท่านจิมนิดนึงนะคะท่านจิมเดินโดนเอ่ยนามปุ๊บกระเถิบไปในจุดต่อไปท่านที่สองกระเถิบต่อเนื่องโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องแจ้งนะคะแล้วก็แถวต่อไปเช่นกันค่ะเมื่อตรงโน้นรู้ปุ๊บผู้คุมแถวอาจจะไม่ได้เรารู้ตัวด้วยเราพร้อมที่จะไปต่อเลยนะคะทุกท่านก้าว step by step ต่อเนื่องคนหน้าไปตามลำดับโดยอัตโนมัติค่ะ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือกบุรุษ นายพิพัฒน์พุทธโร นายธีรเดช ชนะกุล นายชิงชัยบัวทอง นายสุชาติประคีตวาทิน นายอนุสรณ์หนูชู นายสิริชัยเพชรเรือนทอง นายธีรัตน์อัคคีสุวรรณ นายสรัญเพ็ญสูงเนิน นายณอรุณพืชพงศ์ นายธีรยุทธ์บุญมา นายวีรยุทธ์สนธิเมือง
ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือกสตรี ได้แก่ นางรจนา ณ นคร
โทษนะคะ ตอนนี้นิดนึงจะเห็นว่า น้องค่ะ เหมือนที่บอกไม่ว่าจะต่อเนื่องอย่างไรเราก้าวเลย เราก้าวไปประจำที่เลยนะคะ ไม่งั้นมันจะเกิดความไม่ต่อเนื่องนะคะ
นางพวงพิศ มรกต
ขอโทษนะคะยืนนิดนึงขอ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนิดนึงค่ะ เราให้คนที่ต่อเนี่ยชำเลืองดูคนที่อยู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ว่าเพื่อทำความเคารพพร้อมกันนะคะ จะได้เกิดความสวยงามนะคะ ให้คนที่อยู่ตรงนั้นเป็นหลักชำเลืองดูคนที่พระบรมฉายาลักษณ์เหมือนกับยืนพร้อมกันแล้วพอดูคนนี้ทำเราได้ทำพร้อมกันได้สวยงามอ่ะลองดูค่ะ แล้วพอคนนี้ก้าวไปแล้วปุ๊บพิธีกรขานชื่อตอนถอยเลย
นางโสภาภรณ์ ชูสกุลตันติวงศ์ นางสาวนุชรี ศรีสุขใส นางโสภา ทวีแก้ว นางรภัสสา รักเกื้อ นางอนุช สาระวารี นางสาววิไลวรรณ สาสัง นางสาวกาญจนา ทศวิชิต นางจิรวรรณ ปคีตวาคิน นางสาวบุษบากร จุ่มช่วย นางธนพร ชนะไพรินทร์ นางกัญญาณา อยู่เย็น นางสาวชัญญาภัทร เล็กมาก นางสาวชวนพิศ ด้วงเกลี้ยง นางสายสวรรค์ อัคคีสุวรรณ นางประถิน เหมือนหนู นางศศิยานันท์ รักษา
โอเค โอเคค่ะ จ้ะอันนี้เป็นเราได้ดูพอเป็นสังเขปนะคะว่าขั้นตอนเป็นเช่นนี้โอเคไหมคะท่านพิพัฒน์ และ ท่านโจ ขอบพระคุณนะคะวันนี้ได้รับเกียรติเหลือเกินค่ะท่านผอ.โรงพยาบาลเหนือคลองวันนี้มาเป็นเกียรติด้วยตัวของท่านเองนะคะมาให้กำลังใจลูกน้องใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ โอเคนะคะเมื่อกี้จะเห็นว่าเรามีความตื่นเต้นกันอยู่บ้างนะคะใช่ไหมแต่พอจริงๆแล้วเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะเป็นเรื่องที่อยู่ในสายเลือดของความเป็นไทยนะคะที่สง่างามสวยงามนอบน้อมและอ่อนน้อมอยู่ในคนเดียวกันนะคะนี่คือความเป็นไทยค่ะ อู้ ถึงตอนนี้ปรากฏว่าเรามีความพร้อมมาก จนว่าทำเวลาได้ดีก่อนที่จะ ประธานจะมา เมื่อวานต้องบอกว่าเรามีความกังวลใจทีเดียวค่ะในส่วนของทีมงาน เนื่องจากว่าเราได้รับแจ้งจากเลขาท่านผู้ว่าว่ามีการเลื่อนเวลามาช่วงบ่ายแก่ๆของเมื่อวานแล้วก็เกรงว่ามันกระทบกับทุกขั้นตอนนะคะ ก็เลยเกรงว่าทุกท่านจะเกิดความลำบากในการที่จะต้องเดินทางเส้นทางนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกนักใช่ไหมคะยิ่งมาจากที่ไกลเกาะลันตาอะไรอย่างนี้เป็นต้น ต้องมาทั้งเรือและรถ และก็ผ่านการจราจรที่ติดขัดหน้าสนามบินนะคะไปเลยเป็นความกังวลใจของทีมงานที่ว่ากลัวทุกท่านจะมาเข้าร่วมได้ไม่ทันเวลา ซึ่งณตอนนี้ก็ได้รับทราบว่ามีหลายท่านที่แจ้งความประสงค์ไว้ แต่ไม่ได้เข้าร่วมก็จำนวนหลายท่านทีเดียวนะคะ น้องแนนไปอัปเดต อีกครั้งนะคะ จะลองเหรอคะ โอเค ได้ค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะ จากการสังเกตการของท่านผู้บริหารแล้วก็ทีมพบว่า เรายังค่อนข้างช้าอยู่ในการเดินในการเข้ารับ มันทำให้